สามไอ้น้องนั่งข้างหลังเนาะ เบิ่งบรรยากาศดีๆ เนาะพี่น้อง แต่อีตน ที่บอกแม่จักปีแล้วนี่ถามเนี่ยอายุจักปีแล้ว
เจ็ด
ฮะ
7 ปี 70
อ๋อ70ปีคือบ่ให้ลูกมาขายฉัน ถ้าว่าลูกอยู่นำ
มันก็ได้ มันโซ่
อ๋อลูกก็
เป็นประสาท
เป็นประสาท
เออ
นะแต่บ่สบายอยู่นำก็ดิ ไปใช้มาใช้ก็บ่ได้
ไป
แต่อีตอน
หอมแซ่บอยู่ดอกหอม
สบายดีพี่น้องสบายดี FC สุขุทุกคนเนาะ บ่าวน้อยก็ถึงเวลาแล้วพี่น้องที่บ่าวน้อยสิได้ออกจากบ้านจากเฮือนเนาะ ไป หาลูกหาเมียพุ่นละ <laughs> สวัสดีพี่น้องเห็นบ่ ไปหาอันนั้นก่อน หานางเอกสองบ่ <laughs> หยอกเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี้ เมื่อเช้านี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย ทางก็เปื้อนแน่ ทางก็เห็นฝนตกมื้อนี้บ่าวน้อยแล้วก็ครอบครัวสิพากันไป เฮ็ดบุญเนาะ ไปวัดป่าที่บ่าวน้อยเคยไปกับไอ้ดอนนั่นแหละ มื้อนี้สิพากันไปเบิดครอบครัวเลยเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้อง
ไปรถจักรลงก่อน
เอา
ไปตามสัก
ดึงเห็นเอาเลย
ดึงซอยในสุด
หลายเรื่องหมู
เอารถลงทางทาง ฝนตกให้มึงสาวนี่ลงยากอยู่ดอก
มันหนู
เบิ่งพี่น้องกำลังสิขามผาด ขามเพื่อเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
เฮ้ย
ถึงขึ้นถึงขึ้น
ขา
มันปลดเด็กเด้อบ่ ชุกไปชุก โอ้ย เสียวแท้
ไหวไหม
มันยาก
เขากำลังสิลง
เอารถค่ะ
มื้อนี้สิไป เปิดครอบครัวเนาะไปขี่รถ ฮอนไลลูกไปเนาะ
มันต้องขุดลงต่ำกัน
ลุงมาหับไปกับป่ากับลุงเลย สายป่านก็ไป
สบายดีสบายด
สวัสดี ไปีดิ
สบายดีอันน้องเป็น
<laughs> มันสิบ่สอบ่ดิ
อ่ะลองเบิ่ง <laughs> ลองเบิ่งอย่าเจาะเด้อลูกเด้อ
บ่สอแล้วเนาะ
เจาะเด้อบ่เคยไป
เอื้อยแล้วก็ไอ้ซุกเนาะไอ้ดอนไปเบิด
ขาตีพ่อ
ยังแต่อีพ่อ <laughs>
อีพ่อเผาเพื่อน
อีพ่อเขาเฮือนนะ แล้วสายป่าน หืม บูดดีๆเฮ้ย
อย่าในสื่นเยอะ
เบิ่งทั้งท่าลงกันยากเลยยามฝน
พูดหน้าตัวเอง
ฝนหากระตกมื้อนี้แหละ หลังจากบ่ได้ตก เป็นทิศสองทิศนะเป็นเดือนน่ะมั้ง บรรยากาศเนาะ ฝนตกเมืองเสาร์นี่แหละพี่น้อง เนาะ เฮาขาม ก็ได้เสียค่าขามก็ คนหนึ่ง2,000 กีบเนาะพี่น้อง สี่คนก็8,000มันยากแนวนี้แหละ ยามฝน
อันเฮาย่างก่อนให้รถขึ้นที่หลัง
สุกบ่มาสุกซอยรถเอา
ไอร้อนอยู่ รถมันสิขึ้นได้บ่เนาะ <laughs> ลงไปสูบไปสูบไอ้ดอน โอ้ย มันหมื่นนะ อ๋อ เอาเห็น
โอ้ผู้ชายเอา
ไป อึบ
ได้แล้ว
เออ ไปดีสบายดีไปพี่น้อง นี่เนาะไปพอดีไปครอบครัวได้ นี่ขี่รถ โอ้ยดื่มเอาตัง
นั่งน้ำก็ได้
<laughs> เออนั่งน้ำเนาะ ฮะ นี่ป้าเขาลงแล้วเอารถมาครับ เอ้าน้ำขี้ก็ไปวะนี่ <laughs>
สบายดีนะ
สวัสดี
สบายดีนะ สบายดี
น้ำคิง
สบายดีครับ
สวัสดี
เอาเขามาใน
ป้าดงเนี่ย
สบายดีกัน
ที่บ่เบิด
โอ้ยค่ะ
โอ้
เออแม่นนะนะบ่มีไผเตรียมผ้าปิดปากพ่อคน
ใช่เลย
เออ เออ
เอ้า
เออ
อหย่าง
โอ้สายป่าน
ได้ปานก็อยาก
หวานขนาด
นี่ป้ากับลุงนะสวัสดี
ไปน้ำเขาเออสบายด
ี
สามีได้
ไปทำบุญเออไปทำบุญ
ไปทำบุญไปทำบุญเด้อ
เหนื่อยไหม
สั้นมันดีมันไปวัด
ไป วัดคำให้เนาะ
พุทธวจนะ
ธรรมะ ที่เป็นสอน พุทธวจนะหั่นแหละ ไปพอดีเฮาสามคนเฮานั่งข้างหลังนั่นแหละ ขี่รถดุงไปรถทันใด ดุงเพิ่นเขามาเอาเนาะ บ้านคำให้ บ้านคำให้อยู่บัดที่บ่าวน้อยไปก็อยู่เมืองคงเนาะ เมืองคง แข็ง สารบัญ ไปพร้อมครอบครัวเลย ขอยานใช้ป้าเนี่ยแล้วสิให้สอประจัก
โอจุกจุกู
มันบ่เคยออกเคยบ่เคยออกคือ
จุกจุกจุก ห่อนห่อนห่อนแกเจือแกเจือ
ทิ้งกับไปบ่ ไม่ไฟถือเขาบ่
กระทือละมั้ง ตอนนี้ขี่รถออกไปแล้ว สามไอ้น้องนั่งข้างหลังเนาะ เบิ่งบรรยากาศดีๆ เนาะพี่น้อง อันนี้กำลังขี่รถออกจากบ้านนะครับทางเข้าบ้านนี่แหละ บ้านนาคาม ออกไปนอกทาง ฝนตกทางเขากันแน่นี่แหละพี่น้อง เดินทางไปกันเลย โอ้เขาแน่นี่ สีทองเลยเนาะ เขาจะเห็นไว้ขนาด หน้าทง บรรยากาศไปโอ้ยสดชื่นนี่ดีเว้ย ว่าแดดเมื่อนี้โอ้คักคัก ไปพี่น้องชมบรรยากาศกันตอนนี้ เดินทางไปวัดคำให้ ทางนี้เขาลำหน้านะ จะลำหน้า ตอนนี้ ถามมาแบะตลาดเนาะ โมเมนต์มาแบะที่ <laughs> ตั้งใจมากเพราะว่าบัตรมันอยู่หุ่นเนาะเฮากายมา ตลาดมาซื้อของก่อนเนาะ ซื้อของไปถวายให้เพิ่นนั่นแหละอยู่วัดเนาะ ตลาดเมืองคง ตลาดเมืองคงเซโดน บ้านน้อย เราไปซื้อว่าสิซื้อ ผ้าสบงหรือว่าผ้าจีวรหั้นน่ะไปให้เพิ่นเนาะ ไปตลาดเมืองคง
ใช่เหรอ
มาแวะหาผู้สาว คือห้องสวัสดีป้าสาวงาม บ่ได้เห็นกันดน
แม่นบ่เห็นโดนโดนแหละบ่ได้ลงคลิปตรงนี้
เกิดเราขายเครื่องเนาะนี่เห็นบ่ ขายเครื่อง
ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ใหญ่เป็นบ่าว
บ่เจอวะ โอ้
บ่จื้อ
บ่จื้อจื้อทางสูงเลยก็
ข่อยก็บ่ได้จื้อ
มาถามซื้อผ้าสบงบ่มีบ่นี่
นี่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 หาทางกัน
ใช่เหรอตู้เย็น
นี่หาดปะนูทางหนา
โอ้ยอยู่ข้างหน้า
ไอ้ดอนสวัสดี
งามเนาะ
งามขนาดนั้น โอ้น้ำใสขนาดเลย
เออ
ไข่กดตะกี้บางช่วงไปหาตอนนั้นจอยได้ยังไงไปเหือดจังนะตอนไป
ตอนนี้อ้วนขึ้น
มีคนตุยขึ้นหลาย
หาไอ้ห้องเนาะ มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพายุ มันไผผ่านมาเมืองคงเนาะ นี่แหละ เอ้ย ป้าน้อยซื้ออันนั้น ผ้าห่มแล้วก็ อันผ้าสบงเนาะ อันหนึ่งเท่าไหร่ก็
300,000
300,000 กีบเนาะประมาณ
1,000
เกือบ 1,100 นะ บ่ฮอดเนาะประมาณ900ไป ซื้อกับอ้ายเพิ่นไป นี่ก็เงิน ที่เอื้อยเพิ่นฝากมาทำบุญเนาะ เอื้อยทางฝรั่ง
ไปเบิ่งตู้เย็น
เพิ่นว่าให้ซื้อ ชุดห่มขาวแน่นำแต่มันบ่มีเนาะก็เลยซื้อผ้าห่มแทนซะ ข้ามครัวแบบนี้ก็เสียเงินเนาะ40,000 กีบ ค่าข้ามน้ำ ข้ามน้ำทุกเทื่อแม่นเสียเงิน
120 บาท
120 บาทเนาะ ค่าข้าม นี่ เป็นแม่น้ำเซโดน ทางนั้นก็เป็นครัวเนาะเห็นบ่ แต่ว่าเขาเจ้ายังเฮ็ดบ่ทันแล้วถ้าเฮ็ดแล้วก็เที่ยวสบายเลย เออ
นะพ่อนะเปิด
ใกล้อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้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 ย โอ้ เพราะว่าทางนี้มันไกลเติบอยู่นะ กว่าสิฮอดพี่น้องเอ้ย วัด
ไกลวะเนี่ย
ไกล เออเป็นไงเดี๋ยวจะไปใช้ดิ ไปใช้ไหมเท้า ขี่ ขึ้นรถมาไปยัง
แต่
นี่ต้น ขี้บ่นี่เนาะหอย
หอมหอย
ทงหาพันบ่
เออ
น้าเมฆไปทางไหนแม่
นี่แหละไป
ไปทางนี้เลย
ไปนี่เลย
ป้าจ้าแม่แล้วสิย่างไปหอดเนาะ
ยังอีกไกลอยู่บ่ไปทางนี้ถือว่าไหน
แบกกันตัวกันตัว
มาโน่น
มันโน่น
อ่า
อืม แล้วลูกซื้อหอยซอยเด้อ
อืม
5,000เนาะ
อืม
จักทงนี่
หลายถุง
ไปชื่อเด้อจะว่าแม่
เออไปกินเลย
น่าจะไปบ้านได้เถอะชื่อ
อืม
ไปหาอยู่ไสนี่
ไว้
อยู่ห้วย
เออ
อ๋อเอ้าหอยแบบนี้เพราะว่ามันอยู่น้ำเสเอะเพิ่นอยู่ห้วยเนาะ
ใช่กับพี่เบิร์ด
อยู่ไว้
นั่งอยู่หวยอะไร
กินตอนยา ไป เก็บยา
เออ บัดแม่จักปีแล้วนี่ถามเนี่ยอายุจักปีแล้ว
ตาย เจ็ด
ฮะ
7 ปี 70
70
อ๋อ70ปี
70
มีลูกมีหลานอยู่บ่มีลูกจักคน
นี่ มันก็แรก
เออเดี๋ยวไปซื้อซอย เดี๋ยวซื้อเขาแรกซอย
<laughs>
แรก
หอดไอ้รถมันหอด
ให้รถหอดก็
มันติดกับใจอยู่
ท่านได้เหาะเนาะบ้านนาเมฆนาเตย บ้านที่แม่เราสิไปขายอันนี้เนาะ ก็ว่าไกลมานึงเพื่อเราสิย่างหอดแบก หาอันโตนอันโตนไปอยู่ <laughs> ไปอยู่
โอ้โหทาง
ก็ไปขายยังสิคู่มือบ่
แล้วเอิงไปหนึ่ง
เพิ่งๆจะไปเทื่อนึง
อืม
หาบ่ได้เนาะ หา
หาอะไรไปขาย
โอ้โห
เออเออเออ ป้า
ทางก็จะคือขับกับ
อายุ70ปี
แข็งแห้งเนาะ
ยังแข็งแรงปานนั้นบ่น้อยขี่รถมาเฮิงเติบเลยนะท่านได้ฮอดบ้าน นามิกนาเตยเนี่ย2-3 กิโลเนาะ
บ่มีเฮ็ดปวกก็แม่จะหาเฮ็ดปวก
บอกสุด
เฮ็ดปวกหาบ่
สุด
มันสุดแหละ
เออ
<laughs> มันเบิดยะมันเลยเนาะ คันได้เฮ็ดปวกก็เอาไปขายเลยเนาะ แม่ก็ดิหาเฮ็ดปวก หาหยังก็พอได้ขาย แม่แล้วว่าเรามีลูกจักคนก็6คน
โอ้ย มันก็อยู่พวกอยู่กับแม่
อืมแยกย้ายเอาผัวเอาเมียไปเลยเนาะ เออ <laughs> โอ้
อยู่บ้าน
เออ เอ๊ะ
อยู่เรียก
ตรงหน้าเขาเนาะ โอ้ทางก็ดีพี่เนาะ ฮอดแล้วบ่บ้านนาเม็กนาเตย
หมดแล้ว
ฮอดแล้วบ่นี่ อ๋อข้างหน้านี่ ป๊าดถ้าย่างมาซ้ำสิฮอด เป็นชั่วโมงพู้นแหละ
อยู่เกลือกันย่างไป
แต่ก็ย่างไปเนาะบัดดุ คือบ่ให้ลูกมาขายซั้น ถ้าว่าลูกอยู่นำ
มันบ่ได้ มันโซ่ลูกว่า
อ๋อลูกก็
เป็นประสาท
เป็นประสาท
เออเป็นประสาท
แบบไปไสมาไสบ่ได้นี่บ่
อืม
อ๋อ
ถ้าใครเป็นแล้วก็บ่เมื่อคนใด ก็ได้เป็นแล้ว
บ่
เป็น
แบบลูกเลาก็บ่ค่อยปกติหั้นนะ
4-5 ชั่วโมง อืม อืม
ลูกที่อยู่นำลูกมีอยู่หกคน
อะไรโมง อืม
แต่ว่าสี่ห้าคนก็เอาลูกเอาผัว หนีไปเบิดแล้วเนาะยังอยู่แต่
อืม
ลูกที่ โซ หั้นนะแต่บ่สบายอยู่นำก็ดิ
อืม
ไปไสมาไสก็บ่ได้
ไป
เออแต่ตอน แม่เลาก็เลยต้องไป หาบของขายเองเนาะ
อืม
อายุ70ปลายปีแล้วพี่น้อง อืม อยู่บ้านนาแซงบ่แม่อยู่หั้น
เออน่าแช่ แช่คือปักหน้าหน้าหัวดิ
เออบ่จักดอกลูกบ่ค่อย
อืม เออ
แม่นคนแถวนี้หั้นนะ
เออบ่ฮู้แหละ
เบิ่งทางไปอีกเว้ยเนาะ พิลึกอีหลีวะ อืมอันนี้บ้านนาเม็กนาเตยเด้อฮอดแล้วเด้อ เออ เมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน เฮ้ย ทางยากยากโอ้ย มันยากเนาะ แม่สิลงหม้องใดนี่
เรียนวัด
ใกล้ๆวัดเนาะ
อืม
ฮอดแล้วพี่น้อง
เป็ดเอ้ยเป็ด <laughs> เป็ดดินน้ำ
เช็ด เป็ดก็ได้
เออเรียนเนาะ
ฮอดแล้วเนาะหม้องที่แม่เพิ่นสิลง
เออ
แม่จะว่าเจ้า
อ่ะถือเบิ่งสิซื้อช่วยแม่เลาก่อน
เอ้ยซื้ออันนี้ก่อนนะ
นี่
หอยถุง5,000บ่
อืม
เอาบอกข้าวแรกนะ
ถือหอย
กับหอย
คะแนน
หอยเล็บตักมากอยู่ว่าหอยเล็บตักนี่
ซื้อ
น้อยใหญ่เด้
แล้วขายวะ
เออเลาขายซื้อบ่
ตรงหนึ่งเท่าไหร่
ถุง5,000
ก็ซื้อให้มา
ไง
ซื้อ หอมแซ่บดีหรอหอมนี่หรอหอม
ซื้อหอยนี่เนาะ
เหลือเงิน30,000นี่
เราก็บ่มีเงิน บ่มีเงินกีบ
เอ้า โอ้ครับ
น่ะ ใครมีแหน่
แม่เลา
30,000เด้อนี่เด้อ33,000พู้น
เอาเดี๋ยวเอาอีกพอให้เลาแบกหนักเนาะ
เอาหอยให้แหน่นะไป แบ่งกันอันนี้
บ่เขาแดงบ่เอาก็ได้เนาะ
เอาตัวนี้เอา
เอาบ่ เอาบ่
เดี๋ยวถุงตัวนี้30,000นี่ถุงนี้
เมา <laughs> เดี๋ยวบ่
เป็นไงเนี่ย
ฮะ
ประเทศไหนเนี่ย
อ๋อ
โอ้แล้วจะไปวัด
เอาไปวัด
เออ
ขายแต่หอยนี่บ่แม่
อืม
ก็มากนี่เนาะ
เออ
เบิดเท่านี้บ่
เออ
ได้เงินเบิ่งหัน5,000คือกันบ่นี่
อืม
10 20 30
30 40 40,000 ไปซื้อช่วยแม่เนาะ70ปลาย เอานี่
ก็ตัวนี้ให้เอามานี่เดี๋ยวก็เป็น40,000
เออ
ก็สิจักใส่อยู่มันสิแลกได้เท่าใดเนาะอยู่นี่เนาะ
ได้คือกัน
30
33พู้นใดนี่
ไม่เท้า
เออ
นี่ทางไปใช้ไปบ้านไหน
บ้านนาเตยนะอันนั้น
น้าเตย
บ้านคำให้
บ้านหยังซะเราสิไป
คำให้บ่นี่
เออ
นี่
นาเตย
ไปคำให้ไปทางนี้บ่
แค่บ้านคำให้แล้วก็บ้านน้ำอันนั้นน้องเชียงลาว
ไปทางนี้นี่ไหน
เออ
ไปทางนี้เด้
ทางนี้นาเตย ทางนี้
โอ้เขาให้ตรงไปทางนี้เนาะ
เอ้า ถูกอยู่บ่ นี่เงินใบ100 บาทมันถูก30,000กับใบ10,000 กีบเป็น 40,000
อ๋อสารว่าสิย่างมาแต่ผลเนาะ
ตัวนี้ให้33หรือ35พู้น คันเขา
ไป
คือว่าได้ไหมเท้า
ลูกถือซอยช่ำนี้แหละ
คันให้เขาแลกหันให้เขาแลกให้33เด้อ
จัก
พี่พี่พี่ลงให้พี่พี่
จับแล้วเนี่ยน้อยๆจับแล้วเนี่ย แล้วสิจับ
มียวงลงนี่ จับดีๆได้
ใจ
ได้บ่นะ
มาขายของ
อันนั้นเอาไปให้ลูกบ่
แรง
เออ
ไปให้ลูกเนาะ
ไปผู้ย้ำออกไว้ผู้ขอจิถอยรถขอจิอ้วยรถย้ำไปไป พี่ย้ำมาสิ ย้ำ
ยังหนักอยู่เลยนี่ยังอยู่
อ่า
นะ
ขอบคุณครับ
ได้
ไป เฮาไปเฮ็ดบุญกันต่อบัดนี้พี่น้อง โอเค
แล่นหวานเลย
ซื้อซ่อยแม่เลาเนาะ ไอ้ต้น นี่ บักหอย พอดีเฮาเอาไปอ่อมก็ได้
ยังยามเนาะ
หวานบ่
หวานอยู่ พอดีกิน
ทางมาก็ยาก เนาะ ทางไปวัดเนาะ ขี่มาหลายชั่วโมง เป็นชั่วโมง รถกะส่ำรถไถ มีความนอกความนุ่ม สุกจักมีจักบ่
ดีนะ ได้ขี่ส่ำนี้ถือว่าดีนะ
ได้ขี่ส่ำนี้ถือว่าดีเนาะ
วาสนาจะได้ขี่แต่รถไถหั้นแหละ
เออ วาสนาของเฮาได้ขี่แต่รถไถนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วแหละ นี่ มาฮอดวัดแล้วพี่น้อง วัดคำไฮ วัดคำไฮนะ บ่อนที่เฮามา สิมาทำบุญมื้อนี้
สบายดี สบายดีพ่อใหญ่
สบายดี
โอ้ย ปานนอนบ่
นอนแล้ว นอนหลับเลย
โอ้ ขี่รถบักเหิง <laughs> รถมันเต้นเอาซะ เฮ้อ ฮอดเลย ฮอดเลย เบิ่งของที่เอามา นี่มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้ ถึงแล้ว พอดีมาเบิดครอบครัวมื้อนี้ จักลูกจักหลานมานำ ทางก็ส่ำฮอดเด้
มาทางนี้เนาะ ถ้าทางบ้านอิหยังบ่จักเลย
ของที่เฮาเอามากะมาถวายเพิ่น ถวายพระภันเตเพิ่นเนาะ นี่ ซึ่งพื้นที่นี้ก็แม่นศาลาแสดงธรรมเนาะ นี่ สวยงามอีหลี
โดย โดย การฟังธรรมใจเย็นๆ
<laughs> พระอาจารย์ภันเต ที่บ่าวดอนมาเรื่อยๆ อยู่ดอก พากัน
ฝนสิตก
พากันกินข้าวเพลเนาะ มาฮอด ถวายอันนั้น
มาเด้อมาเด้อ กินข้าว
ถวายให้ภันเตเพิ่นแล้ว แล้วก็กินข้าวจักหน่อย ถ้านั่งฟังธรรม <laughs> แล้วก็เมือ มาไกลเด้
มาเด้อ กินข้าวเด้อ
<laughs> กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาขึ้นมาที่เทิงภูเนาะ วัดป่า ปวกวะ เออ
ปวกแล้ว ปวก
เสียงนกวะ
ย่างเอง
ย่างเอง น้ำขิง น้ำขิง สบายดีป้าลุงเนี่ย
สบายดีกันติ
สบายดีป้าลุงเนี่ย เออ
สวัสดีป้าลุง เอ็นดี
เอาดีๆ ดี
ๆ งาม
งามเบิ่ง เอาดิ เอาดิ ไผอยากมาก็มาได้เด้อ ไผอยู่ลาวเนาะ มาเล่นมาทำบุญ ได้เวลากลับแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้ <laughs> เมืออะไร อัดกันเมือบัดนี้
เมือแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มบุญมื้อนี้
อิ่มบุญ อิ่มบุญ เออ
คือลืมอิหยังวะ
บ่ได้ลืมหยังติ โอเคพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ถ้าไผมักก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยแหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ค่ำแล้ว <laughs> มาฮอดบ้านแล้วเด้อ บ๊ายบาย